สร้างกล่าว
ครับ
ครับก็ได้บนว่าถ้าเราแม่ฝนตกหมายถึงก็น้ำไหลในห้วย
กับ ในห้วย
ในห้วยทางทางลาเม่ทางอำเภอ
กับ กับ
ครับก็บังเอิญฝนมันตกให้จริงแต่ตอนนี้ก็ ลดภาวะความเครียดเรื่องภัยแล้งไปได้เยอะ
กับ
น้ำไหลแล้วในห้วยนะครับ
ในห้วยข้างบ้านผู้ใหญ่เลยแล้ว
ไหลแล้ว
นะก็ถือว่าวันนี้เรามาแก้บน
ใช่ก็ได้พูดไว้ก็ต้องมาทำตามคำพูดที่ว่าจะต้องมาเกบนให้
กับ เดี๋ยว จะเริ่มบทเพลงเลย
ได้
ถึงนางรำมียัง
นาง นางรำผมว่าผมไม่ได้บนเรื่องนางรำว่าเท่าใดแต่ว่า
<laughs>
คือในลาเม่เนี้ยประสบความเดือดร้อนเรื่องภัยแล้งเพราะฉะนั้นผม
ก็ช่วยกัน
ส่วนหนึ่งก็ขอชื่น
กับ
แม่ค้านะครับ
กาเออ
<laughs> ครับแม่ค้าแล้วก็ผู้ที่มาเยือนไตเคียมแห่งนี้ก็มารวมเป็น
รวมเป็น
สักขีพยานในการแก้บนก็
ของผู้ใหญ่ชุด
ครับผม
บ้านจองเอียว
ครับถ้าเราไม่แก้เดี๋ยวฝนมันจะตกนักแล้ว
<laughs> เอาด้านหลังพร้อมยังครับด้านหลังผู้ใหญ่หมู่ที่เจ็ด นะ เอาเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญทุกท่านด้วย
เชอะเฮ้เฮ้เฮ้ไอ้จ้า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  ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
น้องแก้วไม่เห็น
จ้าจ้าจ้า
ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชร
เอ๊ะ
ต้องมาโศกา น้ำตาเล่น
เอ๊ะ
ถึงว่าแก่นก็ยัง ไปโดนเขาลอกอีกซ้ำ น้องไม่จำไว้มั่ง อยากไปหลงเพลินกับเงินคลัง พี่เองรัก
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลย
กลับชิงชัง ต้องมานั่งช้ำใจ
อาจารย์สายันร่วมด้วย
ว่าพี่จน
เชิญครับอาจารย์สายัน
เจ้าจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยไม่พวงมาลัยจะเกิดเลย
เรียนเชิญครับท่านกำนันด้วย
มันสะใจ
ท่านสจครับท่านสจติ่ง
ไหมน้อง กลับมาซะเถิดคนดี รักพี่นี้
น้องๆจากมลตก็เรียนเชิญด้วยนะครับ
พี่ยอมรับเองเขาเองรอ
น้องๆที่
ลูกคนห่วงดีถ้าไม่มีพ่อพี่จะขอรำเอง
จากมลตเรียนเชิญด้วย
ขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีนะครับผมเชอะเฮ้เฮ้เฮ้พื้นที่ยังมีนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับมาร่วมสนุกกันได้ครับกราบสวัสดีท่านกำนันด้วยนะครับผม เชอะเฮ้ เอายังทันครับยังทันครับ รอบนี้เหมาไว้สามเพลงนะครับผม เชอะเฮ้เฮ้เชอะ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  สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงรับรู้นะครับผมวันนี้ผู้ใหญ่มาทำให้ตามคำสัญญานะครับผม ตีว่าพี่จนเจ้าจน แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชม สมไร เขาหลอกเขาลวงโอ้ยไปพวงมาไร จะเอ่ยมันสะใจ ไหมน้อง กลับมาเสถิดคนดี รักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเองก็เว้นรอถ้าลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อพี่จะขอรำเอง เฮ้ยจ้ะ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  ขอบคุณครับสำหรับผลงานเพลงนี้ครับผมฝากไปด้วยครับผม
เอาเดี๋ยวมาหยับกันต่อครับมาหยับกันต่อสามจ้า มาหยับกันต่อกับป๊อปปลาซิ่ง
คนงามพี่ตามโคจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ยังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมี สองตาเหมือนดังดาบติดฟังเมืองแก้มแดงเหมือนดังยอมแพ้น้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โบนวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี อ้าว เจ้าเจ้าเจ้าเวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม่วาสนาของพี่ คนนี้น้องคงจะมีเสน่หา คุณเพียงก็คงจะห่วงน้องก็
ร้อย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 
จองเพื่อนคนจรจะพลันมาดังเงาก็คอยยอมไม่ค่า
พี่น้องครับถ้าไม่ได้มาในรอบนี้แล้วท่านจะขาดโอกาสอย่างแรง
การดาที่พี่ก็มาอยู่ด้วย
เพราะว่านักร้องของเราเรามาจากกรุงเทพ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ โอ้โบนวลน้อง ขอจองตัวเจ้า
เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่
อยากเป็นแฟนน้องเยา
ร่วมสนุกกับพวกเราบ้างนะครับ
ได้หรือไม่ น้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เอ้า เวรกรรม คงจะทำให้เกิด
นักร้อง
เธอไม่กล้าพูดจาสักทีคุณพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คุณเพียงก็คงจะห่วงน้องก็ พี่จองเหมือนคนจรจัดพลันมาหนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย
เอ่อผู้ใหญ่สมครับ อาทิตย์หน้าเอามาอีกนะ
เออนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ใครใคร เออเดี๋ยว น้อง